ไทยแต่ว่าโอ้แม่นของอเมริของทั่วโลกอะนะ
สากล
เออสากลแต่ว่าของเฮาน่ะหกเก้าแล้วนะ
ลูกก็มีเงินให้แม่
เงินกีบบ่มีแต่ดอลลาร์
เงินกีบสองแสนกีบ เงินบาทสามพันบาทขอขมาแม่เด้อนี่ก็ให้
ซัมนี่
อยู่ดีมีแฮงทุกสิ่งทุกอย่างให้
ผมไม่ยังหายแล้วหรอกพี่เราไม่ได้ข้ามอวยพรเลยอะ ผมไม่ยังหายแล้วหรอกพี่เราไม่ได้ข้ามอวยพรเลยอะ
บ่มีแต่ดอลลาร์เงินกีบสองแสนกีบ เงินบาทสามพันบาทขอขมาแม่เด้อ
ผมไม่ยังหายแล้วหรอกพี่เราไม่ได้ข้ามอวยพรเลยอะ
บ่มีแต่ดอลลาร์เงินกีบสองแสนกีบ เงินบาทสามพันบาทขอขมาแม่เด้อ
ปีใหม่แล้วอยากให้อยากอวยพรเพิ่น ผมไม่ยังหายแล้วหรอกพี่เราไม่ได้ข้ามอวยพรเลยอะ
ไปแล้วไล่ขึ้นมาคือเก่าเด้อนางเด้อเป็นของแทนเจ้าท่านผิดเจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา โตมาเฮงๆเลย
ฉันต้องหาพัน ถึกเมื่ออยากตายเลยงั้นฉันต้องหาพัน
เอาก็อาศัยใจหลายเจ้า หลายเจ้าร่วมกันก็ได้หลาย
เมื่อยก็เมื่อย ถ้าแม่นอยู่ไทยเงินเป็นหมื่นบาท
เงินนะ
หมื่นสองหมื่นปลายสองหมื่นสองหมื่นอ่ะ หมื่นปลายน่ะ
โอ้ยเยี่ยมเลย
กระสอบทำสอบละแปดสิบบาทสอบละร้อย
น้ำหอมเออเยี่ยม น้ำหอมเออเยี่ยม
อ๋อไป ไปเยี่ยมขัดนี้ เออ
ไปทางตีนหน้าทางผุดหน้าประกอบ ไปบ่ ถามบ่ปาก
เออยังก็ถามข่อยเพราะว่าไงก็
ไปทงหน้าบ่จะพาไป ตอนแอร์จะมีเสียมอยู่ปะ เออเดี๋ยวเดียวอะไรยืมเนี่ย
แต่งตัวยังลอยพาไปทงหน้า
ไปทงหน้าไปหาเก็บผัก
บ่คนอยากไปหาเล่น
หาเก็บผักหนอก บ่เขาบ่อยากไปเขาบ่อยากขี่รถ เขาบ่ม่วนได้กับต้นจะโตข่อยเขายังเที่ยอยู่
เหี้ยอะไร
เขาอยากไปเล่นทงหน้าหาเก็บผักที่สมดังขมหาเก็บมะกอกผักอีเดาผักกะเหลาแล้ว
ไปตลาด มานปักตุ้ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่สาวเฮาเด้อพี่สาวคนสวยเฮาพี่ชม อยู่กรุงเทพฯพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากเงินให้กินปีใหม่นะพี่น้องเนาะสองพันบาทขอบคุณเอ้ยเด้อ อวยพรให้เอ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮงเลยเอ้ยเดินทางตลอดปลอดภัย ขอบปะ บ่ปะบ่ถิ่มน้องขอบมกขอบใจเด้อเอ้ยเด้อ ไปลุงลุงลุงมา
บักกะนา บักซาดชัว บักกะนา
บักซาดชัว บักมึงให้กูหึนเถอะ โอเคเด้อได้ด่าคนละซาใจนะพี่น้องเลยบาดไม่แห้งเลย อืม บักสันดานหมา บักสันดานหมา อมคุยบักกะหน้าเด้อ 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 อืม มึงย่องบักกะหน้านะ
เมื่อยบ่
เป็นละครแสดงละครได้ครอบครัวนี่นะ
เออกระสร้างมันดอก
เมื่อยบ่เล่นละครเมื่อยบ่
เป็นละครแสดงละครได้ครอบครัวนี่นะ
เออกระสร้างมัน
เบิ่งเด้อพันดอกบ้าน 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 ยำกันแม่เขาน่ะ ยำกันแม่เขาน่ะ ยำกันแม่เขาน่ะ